เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทั่วประเทศไทย ซึ่งเป็นวันที่ราคาน้ำมันเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญทำให้ผู้ค้าน้ำมันใหญ่ทั้งสี่ปั๊มต้องปรับราคาเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในราคาทองคำและสร้างความสนใจให้กับผู้บริโภคทั่วไป ราคาน้ำมันวันนี้ เก้า พฤศจิกายน หกแปด ตรวจสอบปั๊มใหญ่ทั่วประเทศ ในวันนี้ผู้ค้าน้ำมันใหญ่ทั้งสี่ปั๊มคือปตท.บางจากเชลล์ และ PT ปรับราคาน้ำมันอย่างต่างหากทำให้ผู้บริโภคต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังเพื่อไม่ให้เสียหายจากการเปลี่ยนแปลงราคา ปตท.บางจากเชลล์และ PT ต่างกันอย่างไร ปตท.บางจากและ PT มีราคาน้ำมันที่แตกต่างกันอย่างมาก ตัวอย่างเช่นดีเซลของ PT มีราคา สามสิบจุดเก้าสี่ บาท ลิตรแต่ของบางจากมีราคา สามสิบจุดเก้าสี่ บาท ลิตร ซึ่งเป็นราคาที่คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าพูดถึงแก๊สโซฮอล์ E แปดสิบห้า ของ PT มีราคา ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาท ลิตร และของบางจากมีราคา ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาท ลิตร ซึ่งเป็นราคาที่ลดลงจากราคาเดิม แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ของเชลล์ คุณภาพสูงกว่าที่คุณคิด แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ของเชลล์มีราคา สามสิบสองจุดสามห้า บาท ลิตร ซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าที่อื่นๆ แต่เชลล์กลับมีคุณภาพที่ดีมากขึ้น ทำให้มันเป็นเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการคุณภาพสูงและปลอดภัยมากขึ้น ซูเปอร์พาวเวอร์ของ PT คุณภาพสูงแต่ราคาไม่สูง ซูเปอร์พาวเวอร์ของ PT มีราคา สี่สิบจุดศูนย์สี่ บาท ลิตรสำหรับแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า แต่มันมีคุณภาพที่ดีและเหมาะสำหรับรถที่ต้องการความสูงสุด ในการใช้จ่ายน้ำมัน ซึ่งทำให้มันเป็นเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการคุณภาพ และประหยัดเงิน แล้วคุณจะเลือกปั๊มไหน การเลือกปั๊มน้ำมันนั้นเป็นเรื่องของความต้องการและความคิดเห็นของแต่ละบุคคล ถ้าคุณต้องการคุณภาพสูง และปลอดภัยมากที่สุดคุณอาจจะเลือกเชลล์ แต่ถ้าคุณต้องการคุณภาพดีและประหยัดเงินคุณอาจจะเลือก PT หรือบางจาก แต่นี่เป็นสิ่งที่คนมากที่สุดพลาดไป ผู้บริโภคควรที่จะเติมน้ำมันให้เต็มถังเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในทางยาวนาน ซึ่งจะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียหายจากการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันอีกครั้ง คำถามสำหรับคุณ คุณจะเลือกปั๊มไหนในวันนี้?